ครับหลงกะพงวันนี้ผมก็พามางานเก็บตกแมตตันนะครับ ที่บ่อไลฟ์สไตล์หนองจอกนะครับ นี่มาประมาณเจ็ดโมงห้าสิบนะ คนนี่ เจ็ดสิบขึ้นนะ เยอะมาก ถ้าจะรอดยาก อ่าตายแล้ว ก็กลับตัวไม่ทันแล้วนะครับยังไงก็ต้องสู้กันนะครับ วันนี้ จากงานเก็บตกนะครับ เดี๋ยวมาลุยกัน ติดตามอีกทีนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะดูคน นะ นี่ดูคนนะครับ โอ้โห ไม่ใช่น้อยนะครับวันนี้ เยอะมากนะครับวันนี้คน ท่วมท่วมกันเลยนะฮะ เยอะมาก นะเต็มเลยนะครับแทบจะแบบว่า ห่างกันไม่ถึงเมตรนะฮะคนเนี่ยยืนกันเนี่ย เนี่ยดูนะเยอะมากเลย เตรียมตัวได้ครับคือปลาวันนี้ผมว่าน่าจะกัดยากอากาศนี่ประมาณสิบแปด สิบเก้านะ ใช่สิบแปด สิบเก้าองศา กัดยาก จริง ไม่ได้โม้ กัดค่อนข้างยากนั่นยังมาอีกนะยังไม่หมดนะ ยังมาอีกนะยังเดินมาครับเหลือเวลาก็ไม่มากนะ โอ้โห วันนี้ ถ้าจะรอดยาก เอาสักสามตัวสี่ห้าตัวนี่ถืดขึ้นคอ จริง เดี๋ยวรู้ ไอ้น้าต่อกันมาปะวะ น้าต่อสวัสดีน้าต่อ ตื่นมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม มันไม่เดือดไหน เห็นแล้วยังเห็นอะไรไหม เห็น มันก็กัดอยู่นะกัดช้าหน่อยโอ้กัดอยู่นะ กัดช้าหน่อยโอ้ตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ ตัวใหญ่เว้ย ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวเบ้อเร่อเลยเว้ยตัวนี้สามโล โอ้ยสุดยอด โหดโหดสามโล นี่สามโลได้อะ ไงใหญ่สะใจไหมน่ะ อุ๊ยโดนไหมไม่โดนนะ บอกแล้วมัน กัดยาก ปลามันไซส์ใหญ่เยอะอยู่ มีปลาไซส์ใหญ่ อ่ะผมเปลี่ยนละ เพื่อความสบายใจ ยางเล็กแล้วกัน มันไม่เอาให้กัดยากครับจริงๆ เชื่อได้ครับไม่ได้ง่าย ปลากัดค่อนข้างยาก เกือบมีสามอะตัวเมื่อกี้ ผมขอการันเลยกันได้ไหม ไม่เอา แน่นอนเปลี่ยน เปลี่ยนเก็บได้เลยครับ เจ็บ เจ็บหรือเก็บ เป็นงานเก็บนะครับจริงๆนะครับ ผมบอกแล้วมันเก็บงานเก็บมันไม่ใช่งานเก็บเอ้ยใช่งาน มันไม่ใช่งาน นะก็ดีเลยแต่เช้า สำรวจท้ายบ่อ โทษครับหลัง หลังนะครับหลังนะครับ สำรวจดูหน่อยนะท้ายบ่อ กัดอะไรเอ่ย กัดปลายางอยู่นะ นะปั๊บสวัสดีครับโอ้ไม่มีอะไรสะกิดเลยสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่มีอะไรสะกิดเลย ยังไงข้างหลัง เก็บ
เงียบ
เงียบเก็บยังไม่มีอะไรสะกิด ไอ้เดนินดิ
ของดี
หลุดกันเยอะ แต่ละคนนะคิดดูทั้งหมดห้าสิบห้าคันเอาหลุดตีซะห้าตัว คนละห้า นี่ไง กัดไหมเล่า หน้าละ ใจเย็นใจเย็น
ปากหวานครับ
หวานเจี๊ยบ
อะไรบัง ไม่โดนเลย
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
ปลายาง
อันเดี๋ยวช้อน สองโลกว่าสับสามโลอะ
โอ้ใหญ่ผมอีกเว้ย สามโลแล้วมั้ง
ไซส์เกือบสามโลได้ครับ
สามโล
ปลาตอนนี้ก็ขึ้นไม่กี่ตัวนะสุดยอด เราก็ยังไม่ได้นะครับ ยังเงียบอยู่ครับ ครับ อย่าเสียใจ ทุกทุกคนยังหลายคนยังไม่รอด หลายคนก็ยังไม่รอดนะฮะ
โอ้ยไปแต่ตรงนู้นนะ
โอ้ยอิจฉาคุณได้ปลาจังเลยเว้ย ตัดเชือกทิ้งของอันยกเสาแม่งทิ้งไปเลยเว้ยตรงเนี้ย ฮะ
มาลูกงองแงแล้วเนี่ย
เกี่ยวหรอกมันไม่ได้แต่เรา
ปลาก็อุ้ยของใครเนี่ย
เออถ้าพูดแต่เราเพราะว่า
ดันแล้วหลานตกน้ำทีละ
เอาเลยนะควายกันอยู่นี่แหละ
นะ
ปลาใครวะเตะเสาทิ้งมา เอาให้ล่วงไปเลยดีกว่า
หลานตกน้ำทีละ
ปลาก็ไม่กัดด้วยอ้าว ต้องคอกันลันหัวหนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองหรือมั้ง สีดำ ก็ยังไม่เจอ อะไรสัมผัสเลยนะกาลันก็ยังไม่เอา กระบี่ก็ไม่กัดปลายางก็เงียบทั้งบ่อนะไม่เอา นี่ตอนนี้ไม่เอาเลยสักอย่าง ไม่กัดที แต่คงสายๆน่าจะเอาอยู่มั้งแต่ก็คง ยาก กัดยาก ลองตามดูไปก่อนครับผมก็ยังเคาะกาลันแบบนี้ กาลัน เงียบ ยังไม่มีอะไรสัมผัสใดๆ จากใต้น้ำเลย เคาะกันไปเรื่อยๆนะครับ เอาเป็นว่า เจอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ มันไม่เอาจริงๆปลา แต่กาลันคราวที่แล้วมันก็ไม่ค่อยกัดแต่ช่วงเช้ามันกัดอยู่นะ แต่สายก็กระดี การนั้นก็เงียบอยู่นะ ไม่เอา หางหนอนเลยเนี่ย มาแล้วครับตัว โทษครับโทษครับ โทษครับขวานะครับขวานะครับ มาขวานะครับ
ช้อนให้ไหมครับ
ได้ครับ
ตัวแรก
ตัวแรกครับ
ตัดยากมากเลย
ยากครับ
นี่แค่ผ่านมือชายแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันยังเคี่ยวขนาดนี้
นั่นน่ะสิ
แล้วถ้าหญิงผ่านมือชายเยอะเป็นไง
อืม ใจเย็น
อย่าไปเปรียบอะไรกับปลาสิจ๊ะ
สวยเลย มีไหมครับ ไม่เหมือนปลาโลปลาโล
แรงดีนะ เอาตัวแรกหวานๆหน่อยแล้วกัน
น้ำตาเรียกพี่ คืนด้วยนะฮะหลาน
แรงดีด้วย มันว่ายไม่เลิกเลยไหม
ช็อกเท่าไหร่
ช็อกยี่สิบ ตัวแรกของบ่อ ของผมผมเนี่ยไม่ใช่ของบ่อ ยังยัง จะช้อนจะปล่อยปลาหรือไงเนี่ยนะขอบคุณครับ
เกี่ยวข้าง
เข้ามุมปากนี่โอเค ได้จากการแลนนะฮะตัวแรก วันนี้ นะฮะ ตัวแรกตัวแรกตัวแรก จากการแลนนะสีดำเอาตาตามต่อตามต่อเดี๋ยวมาเอาปลาไปใส่กัน รอดแล้วนะครับตัวแรก ผมรอดแล้วนะครับ ตัวแรกของเรา ถือว่าวันนี้ก็ไม่โดนใครว่าแล้วนะครับถือว่าเฮ้ย อืม ตัวเบลอเลย เดี๋ยวช้อนให้เดี๋ยวช้อนให้ใจะเย็นใจะเย็น ใจะเย็นใจะเย็นใจะเย็นเดี๋ยวลัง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 แป๊บนึง
ไอ้นี้กูก็ยอมเอาปัน ถ้ากูได้แต่นี้กูยอมปันนี้แล้ววะ
ขอบคุณครับน้าหลาน
ครับ กันลันก็เงียบอยู่อะ ปากกอเมื่อกี้ก็กอก็เงียบอะ ลองกระดีเห็นข้างหลังกินกระดีอะไรเปลี่ยนดูมั้ง แล้วยังไม่มีอะไรเลย
ไหนบอกไม่มีไง
นั่นน่ะสิ ว่าอะไรมันเหยื่อมันหายไปไหนวะว้าวว้าว สี ดำ อืม บัตรน่าดูเลยนะ ใช่ไง ใครล่ะ ใจร้ายอ่ะ ขอบคุณครับ ครับ เอ้ยดูดิ <laughs> โอ้ใจเย็นใจเย็นตัวแรก ตัวแรกที่กินกระดีตัวแรกที่กินกระดี ไอ้ ใจเย็นเนี่ย หืมเสียวอะ ตัวใหญ่ด้วย ใช่ ใหญ่ด้วยอ่ะ เอาให้หมดแรงก่อนแล้วกัน โอเคขอบคุณครับโอ้โห ตั้งเกลียวตั้งเกลียว โอ้โหตรงนี้ใหญ่ไว้ สองโลกว่า สองโลกว่าครับโอ้โหตัวที่สองมากี่โมงโอ้ย มากี่โมงเนี่ย เห็นนะเห็นนะกี่โมงแล้ว สิบเอ็ดโมงห้าสิบนาทีนะ เป็นกระพงใหญ่นะ เป็นกระพงไซส์ใหญ่ กัดกระดี นี่นะครับ
สองสองโลครึ่ง
สองโลกว่า
สามโลเลยเนี่ย
เกือบใช่ใหญ่อยู่นะ เกือบสามโลอ่ะ
เนี่ยผมโดนไซส์เนี่ยเลย ตะเบ็ดหัก
ตัวเบ็ดดูเบ็ดของ กระดีนะกัดกระดี กัดกระดี กระดีอะไรไม่รู้เลย เห็นมันเนี่ย นะ มันกระดีอะไรนะ กระดี กระดี สีดำครับ เควันนะ ปลาไซส์ค่อนข้างใหญ่เลย เควันครับ ปลาไซส์ใหญ่มากตรงนี้ กระแลนด้วยสุดยอดอ่ะถืออะไรดิครับ ขอโทษแป๊บนึง น้าต่อน้าต่อปลาอะไรอ่ะ น้าต่อน้าต่อปลาอะไรอ่ะ
ปลากระพงไง
ดูหน้าเดี๋ยวจะยืนใกล้ๆหน่อยสิผมอยากวัดนะดูได้เท่าไหร่เนี่ย
โอ้ย
ดูดิโอ้โหน้าต่อ
กันเนี่ย
ปลาตัวแรกมาแล้วครับ
น้าต่อฝ่ามือ
มาแล้วครับ
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ปลานะปล่อยเขาปล่อย
ฮะ
อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ได้
ไม่ผมนับผมนับ
อ๋อนะ
นับใช่ไหมครับ
ผมนับผมนับ
สุดยอดเลยนะต่อ
อันนี้ จะให้รางวัลอะไรดีครับหลาน
ฮะ กินนะเอาหลอดอันกินกิน
อะไรก็ได้ยกเว้น gift voucher ผมไม่เอา
เราถ่ายคนไว้ก่อนนะครับปลามันกินยากอยู่ นี่ตัวนี้น่าจะสักสามโล สามโลได้ตัวนี้ ก็ดีนะตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะครับ สามโลอัพ อืมเกือบสามโลได้
มันไม่มีที่ลงอะดิ
เอาที่ช้อนยาวๆหน่อยดิอ่ะเนี่ย นู่นยาวๆนั่นแหละ นั้นสั้นไปเปล่า อืมนั่นแหละ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะถ่าย ถ่าย กินยากครับแต่ว่าไซส์ใหญ่นะ กัดกระดีนะ ค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ที่ช้อนห้าบาทนะครับ นี่ดูดิไหนไหนโชว์หน่อย ตัวนี้สามโลได้ ตัวนี้สามโลได้นะครับนี่ดูรองเท้าก่อนนะ นี่นี่ไหนส่งยื่นหน้ามาหน่อย ยื่นหน้ายกขึ้นไม่ได้เหรอ โอเคเนี่ยจากกระดี่นะได้กี่ตัวแล้วตัวนี้
เพิ่งจะรอดแห้วครับ
จะรอดแห้วนะโอเคโอเคตามต่อตามต่อ ขึ้นสองข้างเลยดู ไม่เอา ปลา ไม่กัด ครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ งานเก็บปลาซิงครั้งแรกนะครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา น้ำเช้าถือว่าเงียบสงัดขึ้นมาประมาณ สองสาม ตัวนักตกปลา แปดสิบเอ็ด ท่านนะครับ เรียบร้อยนะครับคือไม่กัดแล้วก็งานเก็บก็ แสนสาหัสกันหลายท่านนะครับก็มีเจ็บ กันแทบทุก แปดสิบเอ็ด คันนี่คือเจ็บทุกคน ไม่มีใครรอดนะครับ ปลากัดยากมากปลาเหลือค่อนข้างเยอะแต่ไม่ค่อยกัดด้วยอากาศเย็นด้วยแล้วปลาเนี่ย คราวที่แล้วก็หลุดกันไปเยอะ ก็ถือว่ายากมากทีเดียวเลยผมยังเก็บนี่แทบจะไม่ค่อยเอาสักเท่าไหร่เลยก็โดนกาแลนไปตัวหนึ่งโดนกระดี่ไปตัวหนึ่งก็มีกัดกาแลนบ้างกระดี่บ้าง แล้วก็มีกินอาหารเม็ดไปตัวหนึ่งแล้วก็ทำหลุดอีกแหละ มันกัดแบบ ค่อนข้างระแวงกัดเบานะครับ ก็ย่ำแย่ไปเดี๋ยวไม่เป็นไรครับก็มาแก้มือกันใหม่นะครับคราวหน้าพรุ่งนี้อาจจะมาเก็บตกก็ได้ก็แล้วแต่ดูกันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ หมดเวลาแล้วครับครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้นะหลานก็ สวัสดีนะครับ นี่นะสู่ได้ทั้งหมดกี่หาง
สอง
สองครับ
สอง
สี่ตัวครับวันนี้
โอเคโอเคทุกคนใหม่เนื้อนี้อีกตัวนะ
หนึ่งครับ
เราอะ
ตัวเดียวครับ
เราอะ โอ้ยไม่เป็นไรทุกคนเท่านี้หมดนี่นะต่อหนึ่งตัว ผมผมเห็นแล้วรูปนั้นน่ะ
หนึ่งหางครับ
โอเคก็ยังรอดนี่คนนี้ก็ได้ กี่หางวันนี้
สามครับวันนี้อีกตัวหนึ่ง
โอ้โหนี่ วันนี้ใหญ่มากเลยปลากระพงก็ใหญ่นะตรงนั้นสองโลได้ สองโลกว่าโอเคเจ้าเอ้ยนี่ นี่คนนี้เอง นี่จะหันหลังทำอย่างนั้นสิเรา สู้สู้เราต้องยอมรับชะตากรรมนะ
ใช่ครับน้าหลาน
ทุกคนวันนี้กัดถือว่ากัดยากกัดเย็นด้วย
ใช่ครับ
นะก็มีนะอีกคนหนึ่งนะ ก็ยอมรับชะตากรรมแต่เฮ้ยบังวุฒิไหนดูสิปลา เฮ้ยไอ้นี่มันลูกปลากระพงเหรอเนี่ย
ปลากระพงแม่งเล็กกับปลานิล
ฮะอันนี้ปลานิลนะดูดิโอ้ยนั่นนั่นไม่ใช่ปลากระพงแล้วบังวุฒิ
ผมไม่แห้วอะครับ
ตัวเดียวนะสองตัวนะตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวนี้เดี๋ยวลองดูสักกิโล สองโลห้าเลยนะตัวนี้ ตัวนี้โลสี่